วันนักข่าวหรือว่าวันสื่อสารมวลชนนะคะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เวียนมาจบมาครบแล้วนะคะ ที่เราระลึกถึงวันนักข่าวนะคะ
ครับ
วันนี้มีความสำคัญอย่างมากเลยพี่บอลคะ
ใช่แล้วครับเจตนารมณ์ของนักข่าวอย่างที่บอกไปนะครับนำเสนอเรื่องราวข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ติดตามข่าวสารอยู่นะครับก็จะได้รู้ข้อมูลสำคัญสำคัญต่างๆด้วยนะครับซึ่งวันนี้
ค่ะ
5 มีนาคม 2568 อย่างที่บอกว่าเป็นวันนักข่าวซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งอย่างคุณผู้ชมที่ติดตามกันวันนักข่าวเนี่ยนะครับเริ่มต้นในปี 2498 โดยนายโชติมณีน้อยนายกสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยในขณะนั้นเนี่ยได้มีการริเริ่มนะครับเริ่มต้นวันนี้เป็นวันสำคัญร่วมกับกลุ่มนักข่าวรุ่นบุกเบิกแล้วก็มีเหล่าบรรณาธิการหนังสือพิมพ์กว่า 16 ฉบับในช่วงเวลานั้น 2498 ครับ
ใช่ค่ะเจตนารมณ์สำคัญของวันนักข่าวก็คือการตระหนักถึงความสำคัญของข่าวสารทั้งในแง่มุมของคนทำงานหรือในแง่มุมของผู้เสพข่าวสารโดยในปัจจุบันวันนักข่าวมีการมอบรางวัลให้กับสื่อสารมวลชนอาทิรางวัลนักข่าวดีเด่นรางวัลภาพข่าวดีเด่นโดยมุ่งหวังเพื่อเป็นกำลังใจสร้างแรงบันดาลใจกับคนทำงานเพื่อให้สร้างสรรค์ผลงานแล้วก็เป็นกลไกหนึ่งในการพัฒนาสังคมต่อไปค่ะ ต้องบอกก่อนประวัติตอนก่อนที่ฝนมาเป็นพิธีกร
ครับ อืม
เป็นนักข่าวมาก่อนตั้งแต่เรียนจบเลยปี 48 แล้วเป็นนักข่าวมา
ครับ
4 ปีรู้สึกว่าแล้วก็จบสื่อสารมวลชนวารสารศาสตร์มาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ
อืม
ก็จะถูกสอนอยู่เสมอว่าการนำเสนอข่าวสารต้องตรงไปตรงมา
ชัดเจน
มีจริยธรรมคุณธรรมนะคะแล้วก็หลักการต่างๆเนี่ยก็ต้องปรับใช้ที่สำคัญต้องยืนหยัดอยู่ในอุดมการณ์อุดมคติของตัวเองในการสื่อสารข่าวสารให้ตรงไปตรงมารอบด้านให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยอย่าลืมอุดมการณ์อุดมคติของทุกท่านหลายคนเนี่ยอาจจะพลั้งเผลอหรือว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าหลงทางในการนำเสนอข่าวในบางอย่างนะคะ
อืม อืม ครับ
วันนี้อยากให้เป็นวันที่ได้ตระหนักถึงการทำหน้าที่สื่อสารมวลชนอย่างแท้จริงกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
เป็นกำลังใจให้ทุกท่านไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรือปัญหาใดๆอยากให้ทุกท่านเนี่ยยึดถือในอุดมการณ์ที่ท่านได้มีไว้ตั้งแต่วันแรกที่ท่านได้เข้ามาทำงานด้วยค่ะ
และแน่นอนสิ่งสำคัญที่สุดนะครับอย่างลืมอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตวิญญาณของนักข่าว
ใช่ค่ะ
ข้อมูลต้องเป็นประโยชน์ติดตามกันได้ครับข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนคนไทยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์และก็ NBT ของเราพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนนั่นเอง